มีหนูมีอยู่นะคะ
ไอโฟนใช่ไหม
Cái đấy cái sim của khách vừa rồi mình đây. Mình.
เอว
Sim khách.
ไม่เป็นไรพี่ให้ไอ้โด่งประสานกับเราละ ประสานกับโด่งเลยครับ
เดียว
ประสานกับเราครับ
Bao đi còn nhận nữa.
บอกให้ครับ ลองโด่ง
Bao đi làm. Bao đi làm.
Loại mẹ.
Việc thì họ thì họ chỉ cho nhanh.
Ai chửi? Bác sĩ của em muốn.
Ừ.
Cầm đó đi được.
Ờ. Sáng muốn bố trí nó là là
Hả?
Sáng muốn đánh bố trí nó này.
Tấm có bỏ chị được.
Này. Này.
Dạ.
ซิมซิมตัวนั้นนะซิม
ข้างหลัง
Này. Không. Viên gì thôi.
จะลืมนะ ลืมนะครับ เดี๋ยวจะแลกตังค์ แลก แลกตังค์นี่เอาเป็นว่าเราแลกเจ็ดร้อยเนาะ ก็เป็นจ่ายค่าซิมจ่ายค่าซิมด้วยครับเดี๋ยวจะแลกเพิ่มอยู่นะครับ ฝากให้ให้มันจบไปเรื่องๆไป ก็เป็นทอนทอนตังค์ให้นะเป็นจ่ายค่าซิม
ใจอยู่
อันนี้เจ็ดร้อยใช่ไหม อาจารย์ไม่ได้จ่ายค่าซิมแล้วนะ จ่ายแล้วนะ โอเค
Đi xa gì mà xa nhiều lắm rồi.
ได้แล้วอ้อ อ้อ ไปไปดำเนินการเรา ไปไปเคลียร์พื้นที่
Bị
Hả?
ไปไปขับใหม่
Là ai? À, là, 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 ra ngoài đi đi chứ.
ค่าลงทะเบียน เล่นแบบใหม่ ไม่เล่นแบบใหม่ không biết là ông anh ra
Người ta nói chứ?
ม่วงสามสิบโมเดล
Ờ, dù
Gì đi nói rồi đó. Đây đúng không?
Ờ.
Đây, đây với nhau thì mà mình không để xe chở hòn là đi qua khỏe chắc hòn lên. Thấy anh nói thiệt phải nói phải quế.
Đó đó.
Nói thiệt đó. Mình ra chắc anh anh họ nó còn quế nó cái đồ mà con người dân Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quảng Bình ăn được quế là vô là mình phải không gì chứ mà đứng cái gạt gàng biết.
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลอ่าขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเทศเวียดนามนะคะอ่าตอนนี้หนูขออนุญาตทักทายเป็นทางการนะคะแต่เราเจอกันตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมคะอ่าตอนนี้ถึง ได้คุยกันเนาะอ่าหนูขออนุญาตยินดีทุกคนเข้าสู่ประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็อ่าตามกฎหมายนะคะของกระทรวงการท่องเที่ยวนะคะเราไปแต่ละประเทศอยู่แถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้นะคะเหมือนเมื่อกี้ทุกคนผ่านดาอ่าผ่านเขตของ
Có vi luôn chị.
ประเทศลาวใช่ไหมคะ เราจะมีไกด์ท้องถิ่นของลาวขึ้นมานะ
Bỏ về đi bây giờ đi.
คะเพื่อจะแนะนำ อ่าเกี่ยวกับประเทศลาวเนาะ
Có có cho về về không?
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าดินแดนของประเทศเวียดนามแล้วนะคะ หนูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะอ่าหนูชื่อเล่นชื่อขวัญนะคะอ่าเรียกหนูว่าน้องขวัญได้เลยนะคะ อย่าเรียกอีขวัญนะคะ <laughs> นะคะ หนูจะเป็นไกด์ท้องถิ่นหรือว่าเป็นมัคคุเทศก์ที่จะดูแลพี่ๆนะคะ แม่ๆนะคะ จาก <laughs> อยากเรียกพี่หรือว่าเรียกแม่คะ
พ่อพ่อ
เอาพ่อพ่อ นะคะ
พี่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 
อ่าพี่ๆใช่ไหมคะโอเคพี่ๆเนาะอ่าตั้งแต่วันที่ สิบสาม ก็คือวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ ที่จะส่ง
Qua để nó nói lại đó.
พี่ๆนะคะ อยู่ที่ อ่าหนูขออนุญาตวันกลับหนูขออนุญาตส่งที่ด่านลาว
Nó nói mì.
บาว
Rồi nói chứ mình thằng lại đó nó
นะคะ เพราะว่าปกติไกด์เวียดนามเขาจะมารับที่ด่านลาวบาวนะคะ อย่างที่ไกด์ลาวเขาแนะนำใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกรุ๊ปเราเป็นกรุ๊ป วี ไอ พี นะคะ ต้องรับจากที่อุบลเลย นะคะอ่าปกติแต่ละกรุ๊ปเขาจะมีหัวหน้าทัวร์นะคะ ที่จะคอยดูแลจากสถานที่แรกก็คืออ่าอยู่ที่อุบลเนาะจนถึงที่เวียดนาม แต่ว่ากรุ๊ปของเราไม่มีหัวหน้าทัวร์นะคะ ก็เลยอ่าหนูจะขออนุญาตไปรับอยู่ ที่ฝั่งอุบลเลยนะคะ
Chú mà nói thì biết chứ.
แทนดูแลแทนจากที่อุบลไปถึงไปทำเอกสารอยู่ที่เวียดนามด้วยเนาะ
Khó chịu.
อ่าส่วนรถคันนี้ อ่าพี่ท่านใดจำได้ไปทะเบียนรถไหมคะ อ่าสิบแปดสิบเก้าเนาะอ่าเป็นรถที่จะพาทุกท่านในทริปนี้เลยนะคะนำเที่ยวเวียดนามกลางนะคะหนูแอบดูพาสปอร์ตของทุกคนแล้วก็คือทุกคนอ่ะมีบางท่านไปเวียดนามเป็นสิบรอบแล้วใช่ไหมคะ อ่าฮะแล้วเรารู้คำทักทายของภาษาเวียดนามไหมคะ
มิงกะลาเบา
มิงกะลาเบา ทักว่ายังไงคะรู้ไหมคะ Xin chào ถูกต้องค่ะไม่ใช่นีเหานะคะ มันว่าอ่าเขาจะเรียกกันว่า Xin chào นะคะตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนามกลางแล้วเนาะบางท่านเคยไปแล้วก็จะรู้นะคะพี่ท่านใดเคยไปเส้นทางนี้ไหมคะ มีใช่ไหมคะเห็นความแตกต่างไหมคะพี่ๆจำได้ไหมคะว่าเพราะว่าตอนที่น้องขวัญได้มีโอกาสไป เรียนปริญญาตรีอยู่ที่มราชภัฏสกลนครนะคะหนูเรียน ในปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นไปก็ไปทางนี้เหมือนกันเพราะว่าสมัยนั้นนะคะเครื่องบินจากดานังก็คือที่บ้านน้องนะคะยังไม่มีเครื่องบินจากดานังไปกรุงเทพ หนูก็ต้องนั่งนั่งรถจากดานังไปถึงที่สกลต่อประมาณสี่เที่ยวค่ะ ค่ะถึงถ้าเช้าออกจากดานังเจ็ดโมงเช้าถึงที่มุกดาหารประมาณสองทุ่ม แล้วก็ค้างหนึ่งคืนแล้วก็วันถัดไปค่อยนั่งจากนั่งรถจากมุกดาหารขึ้นไปสกลนครนะคะเส้นทางเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าสมัยสมัยก่อนนะคะเจอแต่ควัน แต่ฝุ่นใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เขาทำถนนไปแล้วเนาะเราค่อนข้างจะได้สะดวกแต่ว่ามีสิ่งที่ทุกคนอาจจะอ่า ไม่พอใจนิดนึงก็คือห้องน้ำเก่า ที่เราแวะไปเนาะตอนนี้เขา ไม่มีแล้วนะคะระหว่างทางสองร้อยห้าสิบกิโลสมัยก่อนจะมีอยู่ที่ถ้าหนูจำไม่ผิดนะอยู่ที่อำเภอพลานเนาะมันจะมีห้องน้ำที่สามารถเข้าไปประมาณสิบ สิบกว่าห้องอ่ะใช่ไหมคะอ่าถ้าท่านใดเคยจำได้เนาะมันจะมีพวกขายพวกเลต่างๆด้วยมีน้ำน้ำอัดลมน้ำเปล่าขายด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะอย่างนี้ก็คือไม่พอใจไหมคะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ใช่ไหมคะที่ไกด์ลาวเขาแนะนำก็คืออยู่ที่ลาวเราจะไม่ค่อยมีปตทใช่ไหมคะปล่อยตามทางเนาะ มาถึงเวียดนามก็เช่นกันนะคะปตทเวียดนามก็ปล่อยตามทางเหมือนกัน นะคะแต่ทางนี้อาจจะเป็นทางธรรมชาตินิดนึงนะอาจจะเป็นทุ่งนาก็ได้นะคะโอเคไหมคะ อ่ายังหนูยังไม่ได้กล้าแจกน้ำให้ทุกคนเพราะว่าจากที่อ่าจังหวัดอุบลใช่ไหมมาถึงที่มุกดาหารทุกคนเข้าน้ำไปสองรอบตอนนี้ยังไม่กล้าแจกน้ำแต่ จริงๆนะคะก็มีน้ำด้านหน้าพร้อมบริการนะคะวันหนึ่งนะคะทุกท่านรับกี่ขวดก็ได้ นะคะไม่จำกัดเนาะ แล้ว ของเราจะมีโซเฟอร์สองท่านนะคะโซเฟอร์ที่กำลังขับรถอยู่นะคะให้ผมยืนไปไหว้ไหมคะ <laughs> ยืนเลยนะคะนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งแต่เขาจะสลับกันตามกฎหมายของการท่องเที่ยวก็เหมือนกันก็คือ ถ้าเราจะเดินทางมากกว่า ห้าร้อย กิโลต้องมีคนขับรถ สองคนนะคะ ตามกฎหมายนะเขาจะมีการสลับกันเหมือนกันการขับเนาะ โซเฟอร์จะอยู่กับเราเหมือนกันนะคะ เจ็ดวัน หกคืนเหมือนกันเนาะอ่าส่วนการไปเที่ยวต่างประเทศนะคะอ่า มันจะมี สองสาม เรื่องที่สำคัญนะคะหนึ่งก็คือเวลาเวลาไทยกับเวียดนามเท่ากัน นะคะ เท่ากันก็เลยทุกท่านไม่ต้องปรับปรับอ่าโทรศัพท์ไม่ต้องปรับนาฬิกานะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องแนะนำเนาะคือการแลกเงินนะคะ ถ้าทุกท่านสะดวกแลกกับเจ้าเจ้าหน้าที่อยู่ที่ด่านก็แลกได้นะคะ แต่ท่านใดอยากแลกกับน้องขวัญก็มีมาแลกเหมือนกันนะคะอ่าน้องขวัญจะแนะนำก็คือเวลาที่เราแลก ท่านไม่ต้องแลกเยอะนะคะ เพราะว่าว่ามันจะมีบางจุดอย่างเช่นฮอยอันนะคะ เวบางจุดเขาจะมีรับเงินไทยด้วย เนาะก็เลยเราถ้าเราสะดวกเราใช้เงินไทยก็ได้นะคะ ที่ไทยเราใช้เป็นหลักร้อยใช่ไหมคะ ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งแต่มาที่เวียดนามถ้าท่านใดเคยมาเนาะเราใช้เงินอะไรคะ เงินดองแล้วก็เวลาที่ใช้ก็ต้องใช้เป็นหลักล้าน ใช่ไหมคะอ่าจ่ายไปถ้ากินดื่มเราไปกินดื่มประมาณสี่ห้าคนอย่างต่ำก็ประมาณสองล้าน นะคะสองล้านนี่ประมาณ สามพัน บาท เนาะก็เลยถ้าจุดใดที่เขา สามารถรับเงินไทยอ่ะหนูจะขออนุญาตแนะนำก่อน นะคะเพื่อเราจะได้เตรียมเงินไทยไว้ใช้ แต่จุดบางมันจะมีบางจุดที่ไม่สามารถใช้เงินไทยได้เลย หนึ่งก็คือบนยอดเขาบานาฮิล ก็คือบังคับต้องใช้เงินดองอย่างเดียว ก็คือเงินเวียดนามอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มินิมาร์ท ที่ทุกท่านเข้าโรงแรมแล้ว มันจะเป็นช่วงเวลาอิสระ นะคะ อิสระ คือเราจะไปเที่ยวไปกินดื่มไปซื้อของมินิมาร์ทต่างๆ หรือว่าร้านของชำต่างๆนี้ เราต้องใช้เป็นเงินดอง นะคะ อันนี้ก็คือบังคับต้องใช้เงินดองนะคะ แล้วก็มีอยู่ที่สถานที่ที่เป็นมหาลัยที่เราไปดูงานศึกษา เราก็ต้องใช้เงินดองเหมือนกัน นะคะ วันนี้ rate เงินไทยค่อนข้างจะลงนิดนึงนะคะอ่าตอนนี้ หนึ่งพัน บาทเท่ากับถ้าเราแลกทั่วไปก็ หนึ่งพัน บาทเท่ากับ หกแสนห้าหมื่น ดอง นะคะ หนูแนะนำแลกคนละประมาณ พันสองพัน เพื่อจะติดตัวไว้นะคะ หกแสนห้าหมื่น ดอง ถ้าเราแลก สองพัน ก็จะเป็น สามล้านบาท อ่ะ สองพัน ก็จะเป็น หนึ่งล้านสามแสนดองนะคะ เราจะได้พกเงินล้านเลยนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ ได้ได้ได้พกเงินล้าน แต่เป็นล้านดอง นะคะอ่าถ้าท่านใดเคยมาเวียดนามแล้วจะได้รู้ว่าคนที่เป็นเฒ่าแก่ที่เป็นคนรวยนะคะ อยู่ที่ประเทศเวียดนามที่พกเงินล้านเนี่ย เขาจะเรียกว่าองค์จูเหี่ยว ใช่ค่ะ ông chủ เหี่ยวนะเหมือนเป็นเถ้าแก่เป็นเจ้าของนะคะนี่ในพวกเงินล้านไหมคะ ยังไม่ได้แลกหรือว่าแลกอยู่ที่ด่านเป็นบางส่วนแล้วคะ
Được xong bận.
เขาให้เจ็ดแสนสี่
แต่แสนสี่เวลาที่พี่แลกกลับก็คือมันเป็นอีก rate หนึ่ง
Xong đâu lo bạn đập đó chứ.
แต่ ถ้าหกแสนห้าก็คือแลกไปแลกคืนก็ rate เดียวนะคะ เหมือนพี่แลกอยู่ที่ ธนาคารก็เหมือนกันฝั่งกสิกรหรือว่ากรุงไทยเหมือนกันหรือว่าซุปเปอร์ลิสก็เหมือนกันเนาะเวลาที่เขาจะให้เขาจะให้ประมาณเจ็ดแสนนิดๆแล้วแลกคืนเขาให้แค่หกศูนย์
Mấy tương tại Cái nói
นะคะ อันนี้ก็ข้อได้เปรียบเวลาที่เราจะแลกเงินนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่จะฝากกับทุกคนนะคะ ก็คือเรื่อง
thành vi chắc.
อินเทอร์เน็ตนะ ส่วนโรงแรมที่เราจะได้พักในทุกๆคืนนะคะ จะมี Wi-Fi นะคะะถ้าท่านใดมีงานจำเป็นนะคะ ก็สามารถหรือว่ามีการสื่อสารกับฝั่งไทยด้วยทางอินเทอร์เน็ตนะ แนะนำซื้อซิมเวียดนามจะได้คุ้มกว่าเวลาที่ทุกท่านจะเปิดโรมมิ่งนะคะ เพราะว่าหนูเห็นว่าเปิดโรมมิ่งแพ็กเกจก็อย่างต่ำประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมคะอ่ะแต่ว่าถ้าเราเราซื้อซิมเวียดนามประมาณ สามร้อย นะคะ เป็นเน็ต unlimited นะ แล้วก็